เพลี้ยข้าวโพดจะระบาดช่วงที่เขาจะเก็บเกี่ยว หักเมามันเลยมั้งเนี่ยหักไปทั่วหมดเลยเนี่ยรอยเดินทางให้ราบหมดเลยเนี่ยแค่น้อยๆแล้วเนี่ยเนี่ย โหรักขนาดนี้เลยเหรอวะ ไหนจะฉีดยาซื้อปุ๋ยปุ๋ยก็แพง ไม่ได้ปุ๋ยน้อยๆนะเนี่ย ข้าวโพดเกือบสี่สิบไร่นะเนี่ย เป็นแสนๆนะลงทุนกันนี่ไม่มีเลยข้าวโพดอ่ะ อือหือแบบแทบจะเอาไปเป็นงานๆแล้วมั้งเนี่ย เอาไปขายเอาไปทำอะไรวะเนี่ย ตรงไหนก็มีอ่ะมีแต่ข้าวโพดที่มันหักไปแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันหักไปทั่วหมดอ่ะ ดูรอยดิรอยลื่นหมดเลยเนี่ยดูเดินดูมันเดินให้ลื่นหมดเลย เห็นไหมนี่ทางมันเดินซ้ำๆด้วยเนี่ย มันมาเดินซ้ำๆมาอยู่ซอยเดิมๆนี่ทางนี้เนี่ยมันเดินเตียนหมดเลยเนี่ยเห็นปะเนี่ย ดูนะ นี่นะไม่มีเลยนะ ไม่ทั่วไปหมดอ่ะแค่ไอ้ที่ขับมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงมานะ ป้ายแดงมึงมีปัญญาซื้อแต่มึงทำไมไม่มีปัญญาซื้อข้าวโพดวะ ฝากถึงไอ้พวกนี้นะ อย่ามาเอาอีกนะมึงเห็นใจเจ้าของสวนเขามั่งเขาทำกว่าจะได้ถ้ามึงไม่ลองลงทุนมึงจะไม่รู้ว่ามันเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะทำได้เนี่ยแล้วมึงต้องแบกรับความเสี่ยงที่ไหนไหนจะฝนฟ้าอากาศอีกเกี่ยวไม่กี่วันน่ะมึงมาหักงี้ง่ายๆเลยไงกูเกลียดจริงๆนะไอ้เพี้ยกระสอบข้าวโพดเนี่ยกูไม่คิดว่าจะมาเจอที่สวนกูนะ ทิ้งรองเท้ามันไปเลยเนี่ยดูสิ เนี่ยเหลือข้างเดียวเนี่ยนู่นทิ้งเข้าป่าไปเลยนู่น
เหลืองนะนี่ เหลืองนะนี่
นู่น มันลักข้าวโพดไปไม่พอมันขี้มาให้เหยียบอีกมันไม่ใช่
เฮียจะกลับบ้านแล้วไม่ไหวแล้ว
ไปเลยไปล้างตีนเลย